สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแบบตัวหนังสือเคลื่อนไหวนะครับ บนโปรแกรม Flash นะครับ แบบตัวหนังสือเลื่อนเข้าเลื่อนออกอะไรอย่างนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็คลิกไปที่นี่ครับ นี่ครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็ต้องสร้าง layer ขึ้นมาเพิ่มนะครับ แบบมันจะมีอันนี้เป็นสมมุติว่าเป็นฉากนะครับ อันนี้เป็นตัวหนังสือนะครับ ก็เราก็ล็อกฉากไว้นะครับ เราก็ไปเพิ่มตัวหนังสือเข้ามานะครับ เราก็จะให้มันเริ่มอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เราก็เอาตัวอะไรก็ได้นะครับ สมมติว่ารักอะไรอย่างนี้ครับ คำว่ารักนะครับ รักแล้วกันนะ ประมาณนี้นะ ก็แล้วเราก็ insert นะครับ insert frame นะครับ ทั้งตัวหนังสือแล้วก็ฉากนะครับ insert frame แล้วก็ที่ Classic Tween นะครับ นี่นะครับ ทั้งสองอันเลยครับ แล้วเราก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ เราก็อยากให้ตัวหนังสือเลื่อนเข้าไปตรงกลางนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ insert keyframe นะครับ เราก็จะต้องมาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วเราต้องเอาเครื่องมือตรงนี้นะครับมาเลื่อน แล้วก็เลื่อนเข้ามานะครับ แล้วก็อยากให้มันมีสีสันหน่อยนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ แล้วก็ให้มัน ตรงนี้นะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ให้มันเด้งขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ insert keyframe คลิกขวานะครับ insert แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็เราก็ให้มันเด้งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ insert keyframe นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้เพื่อให้มันตรงจุดนะครับ เราก็เลื่อนมันออกไปนะครับ แล้วเราก็ลอง Control ลอง Enter ดูนะครับ ทดสอบดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็การเคลื่อนไหวนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ลองหัดทำดูนะครับ